สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฟรีนนะคะ สโรชาจันกิมหะค่ะ คุณสามจาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
เบคกี้อัมชองนะคะม่อนจาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
อันนี้คือประโยคบอกรักของแต่ละคนเหรอ
ใช่ เป็นห่วงไงก็ใช่
ใช่อยากให้มีความสุขในทุกๆวัน
ใช่ อยากให้
ไหนลองบอกกันนี้ใหม่ได้ไหม
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ยิ้มเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลย
เป็นประโยคที่แบบน่ารักเกินไปไหม
<laughs>
แฟนๆไหม
อืม
แฟนๆของพวกเราละกันทุกๆคนที่ติดตาม
ใช่ค่ะ
Yriety ด้วยแล้วก็แฟนๆของพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืม
ใช่ค่ะ
ยิ้มเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าแฟนๆไปแล้วก็เดี๋ยวครอบครัวก็ได้ค่ะเพราะครอบครัวก็ให้เป็นอันดับสำคัญมากๆ
อืมครอบครัวก็ได้เนาะ
ก็อยากก็รักมากๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่ข้างกันตลอด
ก็ฝาก GAP The Series ด้วยนะคะ ทุกคนอยากให้รอลุ้นแล้วก็รักตัวละครไปกับพวกเราเนาะในทุกๆ
อืม
อี พี นะคะ มาลุ้นกันดู uncut ได้ที่ Idol Factory YouTube นะคะ
ค่ะ ก็จะมีซับไตเติลหลายภาษา แล้วก็ detail ต่างๆ
อืม
ที่ไม่ได้อยู่ในช่องสามนะคะ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ Happy Valentine Day
ค่ะ บ๊ายบาย Happy Valentine
บ๊ายบาย